สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับเกม LINE Play นั่นเอง วันนี้เราจะมาแกล้งเพื่อนกันนะคะว่าเราจะส่งของ cash ไปให้เขาค่ะ แต่ที่จริงเราไม่มี cash นะคะ แล้ววันนี้เราจะโทรหาเพื่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวก็โทรหาก่อน ฮัลโหล
ฮัลโหลดี
สวัสดีโซดา
คิดถึงจังทำอะไรอยู่
อันนี้กำลังจะส่ง
ทำไมโทรมาอย่างนี้อ่ะ
ฉันเติม
ทำไมโทรมาอย่างนี้อ่ะ
ฉันเมื่อวานน่ะ ฉันเติม cash มา เติม cash 150
จริงเหรอเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
150 บาท
เท่าไหร่บอกหน่อย
150
จริงเหรอ
cash เดี๋ยวฉันจะส่ง
ขอเลือกของได้ไหมซื้อของให้หน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้
หมาจิ้งจอกได้ไหมขอหมาจิ้งจอก
ได้ได้ โอเค เดี๋ยวส่งไปให้นะ
เออส่งมาหน่อย เดี๋ยวเขารอในตู้จดหมาย
เฮ้ย เดี๋ยวฉันส่งสองอย่างไปให้ไหม
เอาไปสตี
ส่งหมาจิ้งจอกกับกระทาน้ำแข็ง
เอาจริงเหรอเราบอกว่าเติม
ไม่เป็นไร
อุ๊ยเดี๋ยวกระทะน้ำแข็งราคาเท่าไหร่
ฉันซื้อได้ ราคา50 cash กับหมาจิ้งจอกอีก70 cash
อ๋อราคา10 แคสกับหมาจิ้งจอกอีก 7แคส
หมาจิ้งจอกเครื่องแพงเลยวะ <laughs> เดี๋ยวส่งไปให้นะ รอแป๊บนึง
เดี๋ยวเขาดูหน่อย อ๋อโอเคขอบคุณค่ะ
โอเค เดี๋ยวส่งไปให้นะ แต่เราจะไม่ได้ส่งให้ไปนะคะ
เป็นไรฮะ
อ๋อเปล่าเปล่าแค่พูดคนเดียวเฉย
อ้าวไอ้นี่เอ็งมีจิตสัมผัสใช่ไหม
ๆไม่ใช่
เออวันนี้มาเปิดเนาะ วันนี้ถ่ายคลิปไหม
เออไม่ได้ถ่าย
อ๋อตกใจก็นึกว่าวันนี้ต้องถ่ายคลิป
เออ เออ เราส่งไปให้แล้ว
ว้าว เดี๋ยวแป๊บนึงกำลังกินข้าวในลาเพ
โอ้
โอเคกำลังจะเดินออกไปแล้ว ไหนอะ
อ๋อเราทำบั๊ก
นู่นมันไหนอะ
แล้วเราส่งไปให้แล้วนะ
มันเป็นบั๊กอะไรของเองไอ้นู่นไอ้เล่นกายกรรมได้มีจิตสัมผัสบางอย่างบอกมาดีเด้
เอาฉันส่งไปให้แล้ว
เหรอ
เออฉันส่งไปแล้ว
ไหน เองทำบั๊กหรือไงโน่
ฉันส่งไปนานแล้วนะ ส่งไปนานแล้ว
แกล้งเราเนี่ยไอ้โน่เนี่ย
ไม่ได้แกล้ง ไม่ได้แกล้ง เราบอกความจริงไหม
เขาควรเสียใจไหมเนี่ย
บอกความจริงไหม
บอกจริงว่าเองทำบั๊กเหรอ เองทำบั๊กเหรอ
จริงๆเออไม่ได้ทำบั๊กเราไม่มีแคสและเราไม่ได้ส่งให้ด้วย
คุยไอ้แม่น จะไม่พี่ทำอย่างเลยนะ
อย่าพูดสิ
เองแค่แกล้งเขาใช่ไหมไม่ได้ถ่ายคลิปใช่ไหม
ใช่ฉันถ่ายอยู่ตอนนี้
ไอ้แม่
ก็
ไอ้แม่
อย่าอ้อขอจบคลิปนี้ก่อน
อ่ะบอกลาท่านผู้ชมหน่อยละกันว่าเองถ่ายอยู่นะ
เออ อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดแชร์
อย่าลืมกดซับตะไคร้ให้ด้วยนะคะ
และอย่าลืมกระทืบนุ่นนะคะ
เฮ้ย ใช่เหรอวะ
ใช่ค่ะกระทืบไลค์ค่ะพูดผิดค่ะ
โอเคค่ะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง
สั่งไว้เลยฉันจะแกล้งเธออีกไอ้นุ่นฉันจะแกล้งเธอไอ้นุ่น
<laughs> ก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะคะ บ๊ายบาย อย่าด่าพวก
บ๊ายบายฉันฆ่าแกแน่ไอ้นุ่น
อย่าด่าดิฉันเลยนะคะ <laughs> อันนี้เป็น
ค่ะ
อย่าด่านะคะ อย่าตั้งกระทู้ด่าเลยนะ อันนี้แค่เป็นการแกล้งเฉยๆนะคะ
ปิดคลิปยัง
บ๊ายบายค่ะ
ปิดคลิปยัง
ปิดแล้ว